นั่งรถเอียงกันแฟนกินที่มือลืมส้นไปลุงตักเราพากันไปเสียบปักเสียบปักเสียบปักอัดจึงอัดจึง จะเสียแล้ว กุยพับพับเปเอ็นเอ็นจากสาเหตุที่เจ้าปันใจ อายชาวนาเขาหัวหน้าช่างไปเขาเลยหาเจ้าไปเสียบปัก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 แล้วโยยโยยอาฮะอาแฮะละละและและคือจังสิตายหายลงทวนมันบ่มวนก็ไผ่เขาเลยหาเจ้าไปเสียบปัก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 ยาวไป ปัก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  ขอเสียงคนมักจอบหลอยนะครับ ลอยเมียมาเสียโตเนาะวันนี้นะ สักษา อยากเสียตัวจังแต่เมียยังบ่เพล อยากเสียตัวจังแต่เมียยังบ่เพล ถ้าอายเนี่ยเด้อเมียเพลสิแวบไปถ้าอายเนี่ยเด้อเมียเพลสิแวบไปถึงอยู่นำเขาก็คิดว่าเจ้าใช่ไหม ถึงอยู่นำเขาก็คิดว่าเจ้าใช่ไหมน้องต้องทำใจได้แฟนเป็นผัวชาวบ้านน้องต้องทำใจได้แฟนเป็นผัวชาวบ้านนั่นนานใช่น้อยที่เขาเคยจอบรอยกัน นั่นใช่น้อยที่เขาเคยจอบรอยกัน ในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจ มาทุกวันก็ยังเมียนั้นจับใจ มาทุกวันก็ยังเมียนั้นจับใจ ว่าอายนอกใจลอยเมียมาเสียตัวว่าอายนอกใจ ลอยเมียมาเสียตัว ยันเมียไอมาทำลาวี ยามลอยมาลีกับตัวหัวสิป่าเมียก็ยังทั้งครอบครัวถอนตัวจากน้องก็เสียดาย นัดแอบแซบกันจะคันไว้ เมียก็คอยจอบสองจ้องสงสัยจะลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายก็หัวใจเขาซ้อมเรียกร้องมาก็หัวใจเขาซ้อมเรียกร้องมาเมียเผลอเจอกันที่เก่าของเขานะจ๊ะ เมียเผลอเจอกันที่เก่าของเขานะจ๊ะรีสอร์ทกลางน้ำมองเขาเคยนัดพอกันรีสอร์ทกลางน้ำมองเขาเคยนัดพอกันเมื่อนี้บ่เสียงเขาเมียจงตาเป็นมัน เมื่อนี้บ่เสียงเขาเมียจงตาเป็นมันสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจยังลอยบ่ได้ถ้าไอ้ก็เดินทูนหัวเดี๋ยวเผลอเมื่อไรสิลอยเมียมาเสียโตนะจ๊ะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อันลงสังโอเพชรภาพมหาหยกพงศกรนะครับ ยันเมียไอ้มาทำราม ยามลอยมาเล่กับทูนหัวสิป่าเมียก็ยังทั้งครอบครัว ถอนตัวจากน้องก็เสียดาย นั่นแอบแซบฟังฉันฟันต่อย เมียก็คอยจอดสองจ้องสงสัย จะลอยมาเสียตัวไม่กลัวตาย ก็หัวใจหอซ้อเรียกร้องมา ก็หัวใจหอซ้อเรียกร้องมาเมียเผลอเจอกันที่เก่าของเขานะจ๊ะ เมียเผลอเจอกันที่เก่าของเขานะจ๊ะที่ซอยกลางน้ำมองเขาเคยนัดพอกันที่ซอยกลางน้ำมองเขาเคยนัดพอกันมือนี้บ่เสียงก็เมียจงตาเป็นมัน มือนี้บ่เสียงก็เมียจงตาเป็นมัน สถานการณ์มันน่าไว้วางใจ ยังลอยบ่ได้ถ้าไอ้คนเดินทูนหัวเมียเผลอเมื่อไร จะลอยเมียมาเสียตัว เฮ้ย สดๆในจังหวะนะครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับลงแทบตักพี่น้องท่าพระพี่น้องขอนแก่นครับ โอ้ยบ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยครับพี่น้องว่าสิได้มา ทำการแสดงในงานงิ้ว ของพี่น้องท่าพระเคยตั้งแต่มาเมืองหมอลำตะกี้นะครับตั้งเป็นเด็กน้อยไอ้มาเมืองหมอลำอยู่นี่ประจำเนี่ย
หนูกะมาค่ะ
ฮะ
หนูกะมา
ที่ ปานขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับผมขอบพระคุณท่านนายกนะครับแล้วก็คณะกรรมการงานงิ้วพร้อมนะครับที่เมตตาเสียงวิหกนกพงศกรเห็นมารวมสมโภชครับผมงานงิ้วของพี่ของน้องชาวท่าพระในค่ำคืนนี้เอาก้อนเสียวหลายก็นี่ให้อีหลาน้องสมโอว่ากับพี่น้องสกอนครับ
ค่ะสมโอเพญนภาเสียงวิหคสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดขอนแก่นสุผู้สุคนค่ะ สมโอเป็นคนจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นนางเอกน้องใหม่เพิ่งเข้ามาในวงการจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ฝากซื้อสมโอเพ็ญนภาไว้ในใจอีกสักคนในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณแม่ครับผม